สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เช้าวันนี้เราก็มาเรียนวิชาแรกกันนะคะ ก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ มาทบทวนภาษาไทยบทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง ถู ถู วิ่ง วิ่ง พ่น พ่น หัวเราะ หัวเราะ คูเข่า คูเข่า อาบน้ำ อาบน้ำ สับปะรด สับปะรด ผ้า ผ้า ใน ใน ใส่ ใส่ แช่ แช่ ต่าง ต่าง อิ่ม อิ่ม แข่ง แข่ง แล้ว แล้ว กอง กอง ออก ออก ทั้ง ทั้ง ลั่น ลั่น ลง ลง ต้น ต้น หลัง หลัง ห้าห้า ห้าห้า ชะโงก ชะโงก ความสุข ความสุข ความสะอาด ความสะอาด หลังจากที่เด็กๆนะคะ ทบทวนการอ่าน รู้จักคำนำเรื่อง ในบทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่นไปแล้วนะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำนะคะ จากในหน้านี้นะคะ มาห้าคำนะคะ เพื่อมาแต่งประโยคค่ะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูก็เลือกมาห้าคำนะคะ เด็กๆเขียนวันที่ก่อนนะคะ ตามด้วยเลขไทย ขอโทษค่ะ ตามด้วยเลขอาราบิก เลขไทย แล้วก็เขียนแต่งประโยคนะคะ คำห้าคำตรงนี้นะคะ เด็กๆเลือกตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ คุณครูนะคะ เลือกมาห้าคำนะคะ ก็คือคำว่า หัวเราะ อาบน้ำ สับปะรด ความสุข ความสะอาด อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการแต่งประโยคให้เด็กๆดูนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าหัวเราะนะคะ คำว่าหัวเราะนะคะ คุณครูก็จะแต่งว่า ฉัน หัวเราะ เสียงดัง คำที่สองค่ะ คำว่าอาบน้ำ คำว่าอาบน้ำนะคะ คุณครูก็จะแต่งประโยคว่า ฉัน อาบน้ำ ทุกวัน คำที่สามค่ะ สับปะรด คำว่าสับปะรด คุณครูก็จะแต่งประโยคว่า ฉัน กิน สับปะรด ต่อมาค่ะ คำที่สี่ ความสุข คุณครูก็จะแต่งประโยคว่า ฉันมีความสุข ฉัน มี ความสุข และคำสุดท้ายนะคะ ความสะอาด ความสะอาดนะคะ คุณครูก็จะแต่งว่า ฉัน ทำความสะอาดบ้าน ฉันทำความสะอาด ความสะอาด บ้าน ขอลบนะคะ ฉันทำความสะอาดบ้าน คำที่คุณครูให้นะคะ ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถเลือกคำที่เด็กชอบนะคะ แล้วก็แต่งประโยคได้เลยนะคะ ให้เด็กทำในสมุดที่ว่างๆที่คุณครูแจกไปก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกทำไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดมาเนี่ยคุณครูก็จะทบทวนทั้งหมดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการแต่งประโยคนะคะ ทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ มาส่งคุณครูในวันที่เปิดเรียนนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ เขียนเลขอาราบิก เลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ